ทำไมกำกับหนัง Squid Game จึงต้องฟันหลุดไปเก้าซี่ ทำไมวะ ทำไม ทำไมวะ Squid Game ภาคแรกทำลายสถิติผู้ชมสูงที่สุดภายใน หนึ่ง เดือน ถามว่าเรื่องนี้เครียดไหม ค่อนข้างเครียดทีเดียวนะ แต่เบื้องหลังล่ะ ผมเป็น director มาก่อน ผมเลยรู้ว่าผู้กำกับเนี่ยต้องเจอกับความกดดันแค่ไหน ถึงฟันหลุดไป เก้า ซี่ หลายคนทราบดีละ เป็นเรื่องราวของคน สี่ร้อยห้าสิบหก คน มาชิงเงิน สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านวอน เป็น fiction ล้วนๆ แต่ถ้าพลาดล่ะถึงชีวิตครับ ความดิบความโหดในซีรีส์นี่แหละ มันสะท้อนให้เห็นภาพทุนนิยม ซึ่งมันเกี่ยวโยงกับเบื้องหลังที่ทำไมผู้กำกับถึงฟันหลุดจากปากเลย Squid Game เป็นกระแสโลกครับ ได้รับรางวัลเอมมี่และรางวัลอื่นอีกมากมายทั่วโลก แต่กว่าจะถึงจุดนี้มันหันเลยโหดแค่ไหน ไอ้เจ้าซีรีส์เกาหลีแนว dystopia เนี่ย dystopia ก็คือสถานที่ที่เลวร้ายนะ มันเป็นสังคมที่ไม่พึงประสงค์และน่าหวาดกลัวฮวักดุงฮยอน ผู้กำกับและเขียนบท Squid Game เขาบอกเขาทุ่มเทสร้างหนังเรื่องนี้มา สิบ ปีเต็มเลย ช่วงแรกที่เขาทำหนังเรื่องนี้เขาต้องกู้เงินมาดูแลครอบครัว หลังจากที่เขาได้รับการสนับสนุนจาก Netflix แล้วเนี่ย ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้สัมผัสกับเม็ดเงินแห่งความสำเร็จนั้นแม้แต่บาทเดียวเลยนะ และไม่ใช่แค่นั้น ระหว่างถ่ายทำยังต้องเจอกับวิกฤตโรคระบาดหยุดการถ่ายทำไปหมดเลย จากปากของผู้กำกับเองนะเขาบอกว่าเขาเครียดเครียดจนฟันหลุดไปเก้าซี่ครับ ต้องเครียดขนาดไหนวะถึงจะฟันหลุดหรือมันเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ความเครียดไอ้แค่ความเครียดเนี่ยมันทำให้ฟันหลุดได้จริงหรือเปล่าสงสัยเหมือนผมไหมฮะผมตอบไม่ได้ผมถามหมอครับที่โรงพยาบาลนวเวชแพทย์หญิงเต็มไทยนาคเทวันครับศูนย์ส่งเสริมสุขภาพจิตสวัสดีครับคุณหมอครับผมมาร์คนะครับคุณหมอครับผมอยากจะถามเลยว่ามันใช่ไหมครับที่ฟันหลุดไปเก้าซี่เนี่ยเพราะความเครียด
จากความรู้ทางด้านจิตวิทยาของหมอนะคะ เรื่องฟันร่วงเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับความเครียดค่ะ
อยากขอคำแนะนำคุณหมอครับในการลดความเครียดมีอะไรบ้างครับผม
ก่อนอื่นที่เราจะไปจัดการ เราต้องรู้สาเหตุของมันก่อน เพราะฉะนั้นหมอแนะนำเลยอย่างแรก เราต้องฝึกที่จะรับรู้ความรู้สึกหรืออารมณ์เรา อย่าไปทอดทิ้งความรู้สึกเรานะคะ เวลาบางทีหลาย ๆ คนอะรู้สึกแย่ก็จะช่างมันช่างมัน แต่ตรงนี้ค่ะจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เราเครียดมากขึ้น และแก้ปัญหาได้ยาก เพราะมันคือการสะสมของอารมณ์ปัญหาและความเครียด อย่างแรกเลย อยากจะให้ใช้วิธี emotional tracking ค่ะ อาจจะเป็นการจดบันทึกอารมณ์ไดอารี่ในแต่ละวันก็ได้ หรือแม้กระทั่งการหาคนมาแชร์หรือ reflect กันว่าวันนี้เรารู้สึกยังไง พอเรารับรู้แล้วว่าเรารู้สึกอย่างนี้แล้ว ต่อมาให้สังเกตว่าอะไรน่าเป็นเหตุให้เราต้องรู้สึกแย่แบบนี้ พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้ว เราต้องมีวิธีระบายมันออก เราอาจจะหากิจกรรมที่เราชอบ จะเป็นการพักผ่อน อ่านหนังสือ ดูหนังฟังเพลง ออกไปสังสรรค์ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะระบายความเครียดออกได้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือการรับรู้ความเครียดและดูแลความเครียดอย่างเหมาะสมนะคะ
ยังไม่ได้คำตอบเดี๋ยวผมโทรไปหานี่เลยทันตแพทย์หญิงอติพรจุลศักดิ์ศรีสกุลโทรไปที่ศูนย์ทันตกรรมเลยโรงพยาบาลนวเวชเนี่ยสวัสดีครับคุณหมอครับผมมาร์คนะครับคุณหมอครับจริงหรือเปล่าที่ความเครียดเนี่ยเครียดจนฟันหลุดไปเก้าซี่
ความเครียดก็ทำให้ฟันร่วงได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเครียดมากจนกระทั่งแบบไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่หรือว่าไม่ดูแลรักษาช่องปากมันก็จะทำให้ฟันร่วงได้
ถ้าคนเราฟันร่วงถึงเก้าซี่มันจะส่งผลอันตรายถึงชีวิตไหมครับคุณหมอ
ถ้าฟันร่วงเยอะขนาดเก้าซี่เนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อชีวิตได้เหมือนกัน
แต่ในเคสของคุณฮวังโดนฮยอกเนี่ยเขาทั้งกำกับแล้วก็เขียนบทใน Squid Game ภาคแรกก็น่าจะเป็นเรื่องการขบฟันกัดฟัน ทั้งตอนทำงานแล้วก็ตอนนอน เป็นผลจากความเครียดความกดดัน รู้ไหมครับว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมีความเครียดถึงกระทั่งจบชีวิตตัวเองเป็นอันดับที่ สิบสอง ถือว่าเครียดอันดับต้นๆของเอเชียเลยนะ ในขณะเดียวกันญี่ปุ่นเนี่ย สี่สิบเก้า แต่ประเทศไทยอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมครับ ประมาณอันดับที่ร้อยนึงครับ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประเทศ ความเครียดของคนเกาหลีใต้ส่วนใหญ่นะครับ เกิดจากด้านการศึกษาและการทำงานที่มีการแข่งขันที่สูง รวมไปถึงแรงกดดันของสังคมนะฮะ และก็ความคาดหวังของครอบครัว นี่ก็คือเหตุผลให้เกาหลีใต้มีอัตราเกิดที่ต่ำที่สุดประเทศหนึ่งของโลกเลย และด้วยความกดดันและความเครียดเนี่ยทำให้เกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้ประสบปัญหาการนอนมากที่สุดในโลกครับ การทำงานหนักความเครียดวัฒนธรรมที่มีการแข่งขันสูงมากครับ และประเทศที่เครียดน้อยที่สุดในโลกล่ะ นี่ครับโปรตุเกสโปรตุเกสนะครับเป็นประเทศที่สงบสุข ผู้คนมีชีวิตที่ผ่อนคลายและอุดมไปด้วยวัฒนธรรม นอกจากนี้นะครับยังมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีค่าครองชีพที่ถูก ระบบ healthcare แล้วก็ระบบการศึกษาก็ดีครับ โรนัลโดนะฮะเวลายิงไม่ได้ก็จะมีเครียดบ้าง แต่ด้วยความจริงใจของคนโปรตุเกสอะเขาระบายออกมาแล้วเขาก็หายเครียดกันครับ Squid Game อะเป็นซีรีส์ที่เครียดมากนะ เวลาที่เราเครียดมากๆ เราก็ไม่ควรดู Squid Game หรือจะมองต่างมุม เวลาเครียดมากๆเนี่ยแล้วดูใครที่เขาเครียดอยู่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยปัญหาเราแม่งไม่แย่ขนาดนั้นนี่หว่าเห็นไหมฮะมองต่างมุมได้เสมอ ถ้าคุณเครียดมากลองวิธีนี้ครับหนึ่งออกกำลังกาย การทานอาหารก็ทำให้เราลดความเครียดได้นะครับอันนี้ผมทำบ่อย ชาเขียวก็ทำให้สมองผ่อนคลาย ดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยเขาบอกว่ามีสารลดความเจ็บปวดนะ และวิธีคลายเครียดแปลกๆที่ผมไปเจอมานะคือ ให้ลองเอาหน้าจุ่มน้ำแข็งครับ มันเป็นการเอาน้ำบำบัดนะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ทานอาหารรสจัดๆครับ เพราะตัวพริกเนี่ยมันมีสารแคปไซซินนะครับที่ช่วยสมองส่วนกลางหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟินออกมาด้วย หรือลองทานมะนาวเพราะวิตามินซีอ่ะจะช่วยลดระดับความเครียดและความวิตกกังวลได้ดีครับ และเชื่อมาว่าการมองเฉยๆเนี่ยก็ลดความเครียดได้ครับ มองอะไรล่ะ มองวัสดุที่เป็น fractal วัสดุที่เป็นทรงเรขาคณิต หรืองานศิลปะนะครับที่มองจุดไหนก็จะมีลวดลายคล้ายคลึงกัน มองนานๆเนี่ยก็จะลดความเครียดได้ครับ และคุณเคยได้ยินคำว่า butterfly hug ไหมฮะ คือการกอดตัวเองโดยใช้อ้อมกอดของผีเสื้อ มันเป็นวิธี อี เอ็ม ดี อาร์ ย่อมาจาก Eye Movement Desensitization and Reprocessing มันเป็นวิธีการบำบัดจิตใจของผู้ป่วย ที่ได้รับความเจ็บปวดจากเรื่องในอดีต โดยที่ผู้ป่วยอาจจะรู้หรือไม่รู้ตัวก็ได้ครับ วกกลับมานิดนึง ส่วนตัวเนี่ย ผมทำวงการ production เนี่ย เป็น director บ้าง เป็นโปรดิวเซอร์บ้างเนี่ย เครียดมากนะฮะ แต่ทำ YouTube บางครั้งเครียดกว่าอีก สุดท้ายความเครียดของผมมันคืออะไร ที่เราต้องทำอะไรให้มันเสร็จในเวลาที่กำหนด โดยที่บางครั้งงานเรายังไม่เสร็จหรืองานเรายังไม่ดีพอ ด้วยกรอบกำหนดของเวลาไอ้อะไรเหล่านี้มันคือความเครียดไงครับ และใน production เนี่ยมันจะมีความคาดไม่ถึงตลอดเวลา และอย่างที่คุณหมอบอกแล้วเวลาผมเครียดเนี่ยหลายครั้งผมจะเขียนระบายหรือเขียนด่าใครเนี่ยผมเขียนเสร็จแล้วผมไม่ส่งนะ ผม save copy แล้วไปแปะในโน้ตในโทรศัพท์มันช่วยเยอะจริงๆครับ แต่ทุกคนสงสัยไงว่าเครียดขนาดนี้ยังตัดสินใจทำซีซั่นสองอีก แม้ภาคแรกจะประสบความสำเร็จแบบไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน ว่ามันจะดังและ successful ขนาดเนี้ยแต่หลายคนก็ตอบได้ทันทีครับว่าเหตุผลหลักเหตุผลเดียวเลยที่เขาตัดสินใจทำซีซั่นสองก็คือ เงินครับ ทำรายได้เป็นพลุแตกเลยจาก merchandise จากทุกอย่างเลย ทุกอย่างเกี่ยวกับ Squid Game จับและเป็นทองคำหมด เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ Squid Game เนี่ยใช้งบไม่เยอะเลยนะ ทั้งซีซั่นเนี่ยใช้เงินไป ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตอนหนึ่งอ่ะใช้ประมาณ สอง ล้านกว่าเหรียญเอง ซึ่งไม่เยอะนะครับสำหรับซีรีส์สเกลนี้ เปรียบเทียบกับซีรีส์ WandaVision นะ หรือเรื่อง The Falcon and the Winter Soldier เนี่ยเขาสร้างตอนหนึงประมาณ ยี่สิบห้า ล้านเหรียญมากกว่า Squid Game ทั้งเรื่องเลยด้วยซ้ำในปี สองพันยี่สิบสอง ทาง Netflix เองนะครับ ได้มีการจัด Reality Show ของตัวเองเลยนะ ที่คล้ายกับ Squid Game ในซีซั่นแรกด้วยครับ และทาง Sandbox วี อาร์ นะครับ ได้สร้าง Squid Game เพื่อคนที่ไปเล่นเนี่ย ได้เล่นเกมจริงๆ เหมือนที่เราเห็นในซีรีส์เลยครับ ในฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็มีแบบเล่น Squid Game แบบหน้าหอไอเฟลเลยนะ รวมถึงนี่ด้วย ปึ้ง มาม่าโอเครส Squid Ink ปุ๊บ นี่นะครับ ต้มมาแล้วนะ ก็ใส่นี่เลยเครื่องปรุง Squid Ink ดู หอมมากครับ มีความเป็น Korean มากๆ มาม่าโอเครส Squid Ink อร่อย มาม่าโอเค Squid Ink นะฮะ หาซื้อได้เต็มไปหมดเลยครับ ลงสักเกมไหม และอย่างที่บอกตะกี้ว่าเขาทำเพื่อเงินของ Squid Game Season สองเนี่ย มันจะดีไหม มันจะมีอะไรใหม่บ้าง อันเนี้ยรู้ก่อนดูจะสนุกขึ้นเยอะครับ สิ่งที่บอกไปไม่น่าจะเป็นการ spoil นะ เพราะเป็นสิ่งที่มีอยู่ใน trailer และเป็นสิ่งที่หลายๆคนพูดถึงกันซีซั่นแรกเกมที่เขาเล่นกันส่วนใหญ่จะเป็นเกมพื้นบ้านของเกาหลี แต่ซีซั่นสองเนี่ยเกมจะมีความสากลมากขึ้น จุดประสงค์ของพระเอกภาคแรกเนี่ยเข้ามาเพื่อเงินและก็ได้เงินออกไปแต่ภาคสองฮะกีฮุนกลับมาแก้แค้นครับ และตั้งใจจะโค่นล้มระบบของเกมทำได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ไง ต้องไปดูกันเอง กีฮุนพระเอกเนี่ยจะพยายามเข้ามาช่วยชีวิตผู้เล่น และพยายามเปิดเผยความลับของเกมที่เขาชนะไป แต่พูดถึงบทสะท้อนสังคมดีกว่า ในเรื่องของซีซั่นสองเนี่ยจะมีการจิกกัด จะมีการพูดถึงปมที่การทำงานล่าช้าของตำรวจ คดีอาชญากรรมต่างๆระดับโลกเนี่ยที่มีผู้ตกเป็นเหยื่อมากมายเลย แล้วก็จะมีปริศนาเพิ่มเติมที่ยังไม่เปิดเผยในภาคนี้นะครับ และเขาจะมีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับที่มาจุดกำเนิดของ Squid Game ด้วย เพื่อจะปูไปถึงซีซั่นสามซึ่งอาจจะเป็นซีซั่นสุดท้าย อันนี้ยังไม่มีใครแน่ชัดนะ ว่าจะจบที่ซีซั่นสองหรือเปล่า ปกติซีรีส์พวกนี้ถ้าประสบความสำเร็จซีซั่นสามตามมาแน่นอน อันเนี้ยเราก็ต้องลุ้นกัน แล้วมีคนที่ไม่ชอบบ้างไหม Squid Game เนี่ยก็มีนะ ส่วนใหญ่ก็บอกบทเดาง่ายบ้าง บทพระเอกไปไม่สุดบ้าง จบไม่น่าประทับใจ ทุกอย่างก็ต้องมีคนชอบและไม่ชอบแหละ ได้ข่าวมานะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ไม่ปลื้มเท่าไหร่นะ เพราะจบภาคแรกไปเนี่ยคนไปทำตามเลียนแบบกันเยอะ และไม่ใช่ที่เมืองไทยอย่างเดียวนะ สภาอังกฤษอะยังมีบอกว่าขอความร่วมมือผู้ปกครองอย่าให้บุตรหลานดู Squid Game มีอย่างนี้ด้วยนะครับ และเกาหลีเหนือยังวิจารณ์ละครเรื่องนี้นะ ผ่านเว็บไซต์ของรัฐบาล เขาบอกว่า Squid Game อ่ะเผยให้เห็นถึงความจริงอันน่าเศร้าของสังคมเกาหลีใต้ที่น่ารังเกียจพร้อมชี้ให้เห็นว่าผู้คนน่ะถูกผลักดันสู่การแข่งขันอันสุดขั้วและความเป็นมนุษย์ของพวกเขาจะถูกขจัดไปอย่างหมดสิ้น เรามาพูดอะไรที่ไม่ใช่ในเรื่องมั้งดีกว่า ในซีซั่นสองนะครับหลายคนทราบไปแล้วนะ นักแสดงนำอย่างลีจองแจเนี่ยได้รับต่อตอนนะ เจ็ดแสน ดอลลาร์ต่อตอน ทำให้ลีจองแจเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในนักแสดงซีรีส์นะครับที่มีค่าตัวสูงที่สุดใน Netflix กงยูเนี่ยอาจจะรับถึง หนึ่งแสนดอลลาร์ต่อตอนสำหรับบทบาทรับเชิญของเขา แต่ถ้าพูดถึงที่อเมริกาเนี่ย Friends นี่มันหลายสิบปีก่อนเนี่ยนักแสดงเริ่มต้นมาก็ไม่ได้เงินเยอะมากนะ ตอนที่ Friends ประสบความสำเร็จสูงสุดเนี่ยนักแสดงสามารถเรียกค่าตัวได้ตอนละ หนึ่ง ล้านเหรียญเลยรวมไปถึงซีรีส์ที่มีซีซั่นเยอะที่สุดตลอดกาลอันหนึ่งเลยนะ ก็คือ Big Bang Theory ตอนแรกๆมาค่าตัวนักแสดงก็ได้ไม่เยอะครับ แต่พอประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยอย่างเชลดอนคูเปอร์อย่างเงี้ยค่าตัวคนละ หนึ่ง ล้านเหรียญเหมือนกันนะฮะที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังเนี่ยนั่นคือระดับแบบซีรีส์ที่อยู่ในทีวีอเมริกา แต่อันเนี้ยมันอยู่ใน Netflix ไงสตรีมมิ่งผมก็ไม่เคยคิดนะว่าซีรีส์ที่ทำลง Netflix เนี่ยนักแสดงจะได้ค่าตัวสูงขนาดนี้ ตอนนี้ใครๆก็อยากมาเล่น มีท็อปวง Big Bang นะครับเนี่ยครับผมม่วงมาเลยรอมาเลยนะฮะพักซองฮุนนะครับสาวผมบ๊อบนะฮะที่คนฮือฮามากว่าเขาจะรับบทประมาณไหน อิมชีวางนะฮะแล้วมีน้องโจยูริเนี่ยรับบทในซีรีส์ฟอร์มยักษ์อันนี้นะฮะแล้วคุณจำตัวนี้ได้ไหมโกโกวา นี่ครับโปสเตอร์ซีซั่นสองมาแล้วนะฮะโอ้โห ดูดิ เกม A E I O U ซึ่งในซีซั่นที่แล้วเนี่ย ตัวตุ๊กตาในเกมเองก็ได้แรงบันดาลใจมาจากยองฮี ตัวการ์ตูนในตำราเรียนของเด็กเกาหลี จากซีซั่นที่ หนึ่ง ว่ายอนฮีจะมีคู่หูเป็นผู้ชายคือชอนซู ซึ่งเดี๋ยวมาดูว่ามันจะโหดแค่ไหน
สักเกมไหม
โอ้ยอ้าวน้องอิงอ้าวไม่ใช่เอา คือบทเรียนที่เราได้จาก Squid Game เนี่ยปรับใช้กับชีวิตจริงคืออะไร การเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่ยากลำบาก คุณค่าของมิตรภาพ และการที่เราสามารถไว้วางใจใครได้หรือเปล่า หรือเขาทำดีกับเราเพื่อหวังอะไรบางอย่าง นี่แหละบทเรียนที่ได้นะ ก็ต้องดูกันนะว่า Squid Game ภาคสองเนี่ยที่ใช้เวลาสร้างนานมากเนี่ยมันจะหนุกกับภาคแรกหรือเปล่า หลายอย่างที่ทำภาค สอง แล้ว fail แต่ก็มีไม่น้อยเลยนะ ที่ทำภาค สอง ได้ดีกว่าภาคแรก เดี๋ยวต้องมาดูกัน เลยอยากจะมาสะท้อนมุมมองของสิ่งที่ผมชอบเนี่ยอยากจะมองว่าแม้ผู้กำกับที่เขาเครียดจนเกือบจะเสียบ้านเสียทุกอย่างไปต้องกู้เงินมาเลี้ยงครอบครัวเลยอะเครียดจนฟันหลุดเก้าซี่ได้อะ แล้วผมก็ต้องชื่นชมเขานะ ที่เขาฝ่าฟันมาได้ ได้มีผลงาน Squid Game สองให้เราได้ดูกัน ดูแล้วหนุกไม่ชอบยังไง คอมเมนต์ได้ครับ อยากจะมาอ่านคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกัน จบคลิปนี้คุณอาจจะคิดผมบอกว่าไปกินมาม่าโอเค Squid Ink สิ ไม่กินฮะ เพราะวันนี้กินไปสองซองแล้ว อิ่ม อร่อยด้วย ลงสักเกมไหม